เล่ห์ร้ายเพลิงปรารถนาตอนที่ 1เบาๆก็ได้พราวเหล้านะไม่ใช่น้ำเปล่า เล่นดื่มแบบนี้เดี๋ยวก็เมาตายกันพอดี ศศิยากล่าวพลางยื่นมือไปปลดแก้วเหล้าในมือของเพื่อนสาวออก แต่พราวเพชรกลับไม่ยอมปล่อยแก้วนั้นง่ายๆ หญิงสาวกล่าวเสียงหยัน แค่นี้ฉันไม่ถึงกับตายหรอกสิ แต่ถึงฉันตายไปจริงๆก็ไม่เห็นจะต้องเดือดร้อนใครนี่ หญิงสาวกล่าวและยกแก้วเหล้าขึ้นดื่มอย่างไม่สนใจอะไร ศศิยาได้แต่ส่ายหัวกับความดื้อรั้นของเพื่อน อีกทั้งรู้สึกโกรธตัวเองขึ้นมานิดๆที่ยอมออกมานั่งดื่มกับพราวเพชร แทนที่จะดึงเพื่อนสาวให้อยู่ด้วยกันที่บ้าน ทั้งๆที่รู้ว่าพราวเพชรมีอารมณ์ไม่ปกติอยู่ตอนนี้ พอเถอะพราวดึกแล้วนะกลับกันเถอะ ศศิยากล่าว พยายามดึงแก้วเหล้าออกจากมือเพื่อนอีกครั้ง สายตากลมมองไปรอบๆบริเวณใกล้เคียงโต๊ะที่พวกเธอนั่งอยู่ แล้วสายตาของหญิงสาวก็ปะทะเข้ากับสายตาโลมเลียของกลุ่มผู้ชายที่นั่งอยู่โต๊ะข้างๆ ไม่น่าแปลกใจหรอกที่จะเจอกับสายตาแบบนี้ ก็ในเมื่อทั้งเธอและเพื่อนต่างก็หน้าตาดี ยิ่งพราวเพชรนั้นยิ่งเรียกได้ว่าสวยจัด ทำให้เพื่อนของเธอมักตกเป็นเป้าสายตาจากผู้คนรอบข้างอยู่บ่อยครั้ง แต่ตอนนี้เธอเห็นผู้ชายพวกนั้นเริ่มหันมาซุบซิบกันพลางมองมาที่โต๊ะของพวกเธอด้วยสายตามาดหมาย นี่พราวกลับกันเถอะนะ มันไม่ค่อยดีแล้วนะ ดูสายตาของพวกนั้นสิน่ากลัวออก ศศิยาบอกเพื่อนเสียงอ่อน เป็นจังหวะเดียวกับที่มือถือเครื่องจิ๋วของเธอดังขึ้น ฮัลโหลพี่ศีล ตอนนี้พี่อยู่ไหนอะ มารับสีหน่อยสิ พราวเขาไม่ยอมกลับเลย แถมผู้ชายโต๊ะข้างๆ มันก็มองมาแปลกๆ พี่มารับสีหน่อยนะ สีอยู่ที่ หญิงสาวถอนใจอย่างโล่งอก เมื่อพี่ชายรับปากว่าจะมารับภายใน10 นาที โชคดีที่ร้านที่พวกเธออยู่นั้นห่างจากบ้านของเธอไม่มากนัก หญิงสาวจึงมั่นใจได้ว่าพี่ชายจะมาถึงภายใน10 นาทีอย่างที่บอกไว้จริงๆ สวัสดีครับสาวๆ มากันแค่2 คนหรือครับ ไปนั่งดื่มกับพวกพี่ไหม ผู้ชายจากโต๊ะข้างๆ เดินมาที่โต๊ะของพวกเธอ ชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งแปะอยู่บนเก้าอี้ข้างๆกับที่ศศิยานั่งอยู่ อีกคนพยายามเบียดกระแสพราวเพชรอย่างน่าเกลียด ศศิยาเอนตัวหนีแทบจะตกเก้าอี้ พลางมองไปรอบๆ อยากจะขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครสนใจเลยสักคน เพราะทุกคนต่างก็กำลังสนุกกับเสียงเพลง และเมรัยในแก้วของตน หญิงสาวมองหน้าเพื่อน ก็เห็นพราวเพชรยังนั่งดื่มอย่างไม่สนใจราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดื่มคนเดียวมันจะสนุกได้ไงล่ะครับ ชายหนุ่มที่นั่งอยู่ข้างๆกล่าว พลางยึดมือบางที่ถือแก้วเหล้าไว้อย่างฉวยโอกาส ศศิยาเห็นเพื่อนของเธอเหยียดยิ้ม ก่อนเอ่ยถามเสียงหวาน แล้วต้องทำยังไงล่ะคะถึงจะสนุก ให้ผมดื่มเป็นเพื่อนแบบนี้ไหมครับ ชายหนุ่มตอบพลางยิ้มเต็มหน้า คิดว่าคืนนี้โชคดีเหลือเกินที่สาวสวยมาติดบ่วงง่ายๆ งั้นหรือคะ พราวเพชรยิ้มตอบกลับ ชักมือออกอย่างนุ่มนวล แล้วนาทีนั้นเอง แก้วเหล้าก็ถูกยกสาดขึ้นใส่ใบหน้าของชายหนุ่มเต็มแรง ท่ามกลางสายตาของสองชายหนุ่มที่มองมาอย่างคาดไม่ถึง นี่เธอ กล้าสาดเหล้าใส่หน้าฉันเหรอ ชายหนุ่มกล่าวเสียงลั่น พลางกระชากพราวเพชรมาปะทะอกของตนอย่างกลักขระ แต่แล้วก็ต้องสบถลั่น เมื่อส้นเท้าในรองเท้าส้นสูงของหญิงสาวตรงหน้า เหยียบขยี้ไปที่ปลายเท้าของตน สำหรับผู้ชายฉวยโอกาสอย่างนายไงล่ะ หญิงสาวว่าแล้วดึงมือเพื่อนให้ก้าวจากที่นั่น แต่แล้วก็ต้องชะงักนิ่ง เมื่อสายตาปะทะกับร่างสูงใหญ่ที่คุ้นตา พี่ศีล โอ๊ยกว่าจะมาได้นะ ศีลนึกว่าจะแย่แล้วเชียว ศศิยากล่าวต่อว่าทันทีที่เห็นหน้าผู้เป็นพี่ชาย แล้วเธอก็ต้องอุทานออกมา เมื่อเห็นว่าร่างบอบบางของเพื่อนถูกกระชากโดยชายคู่กรณี จะไปไหนแม่ตัวดี เรายังคุยกันไม่จบเลย ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ หญิงสาวกล่าวเสียงเย็นเฉียบ แต่ชายคนนั้นกลับหัวเราะลั่น พี่ศีลช่วยยายพาวด้วยสิคะ ยืนเฉยอยู่ทำไม ไอ้หมอนั่นมันจะทำอะไรยายพาวน่ะ ศศิยาร้องบอกพี่ชายที่ยังยืนนิ่งเฉยอยู่ พี่ว่าเรากลับบ้านกันเถอะ ชายหนุ่มกล่าวเสียงเรียบ สายตาที่มองดูเหตุการณ์ตรงหน้าคล้ายจะบอกความเบื่อหน่ายของเขาออกมาอย่างชัดเจน พี่ศีลพูดอย่างนี้ได้ยังไงคะ ช่วยพาเราเร็วสิคะ นั่นมันจะลากเพื่อนสีไปแล้ว พี่ศีล พี่ว่าเรื่องแค่นี้เพื่อนเธอคงจะจัดการเองได้ละมั้ง ศีลราวกล่าวก็ไม่สนใจเหตุการณ์ตรงหน้าเลยสักนิด เขาเห็นร่างชายคนนั้นกระชากร่างบางของพราวเพชรเข้าไปเบียดแนบชิดร่าง โดยไม่สนใจว่าหญิงสาวจะดิ้นรนอย่างไร พราวกล่าวเสียงเหี้ยม ฮือฮือ ทำเก่งไปเถอะ อย่างเธอมันต้องถูกสั่งสอน ฉันนี่แหละจะจัดการสั่งสอนเธอเอง ฉันบอกให้ปล่อยไงล่ะ ปล่อยฉัน หญิงสาวร้องพลางดิ้นหนี หันมองพี่ชายของเพื่อน แต่เห็นเขายังยืนนิ่งเฉย ไม่สนใจกับคำขอของศศิยาที่ขอร้องให้ช่วยเธอเลยสักนิด ฉันจะเป็นยังไงเขาก็ไม่เคยสนใจเลยสินะ หญิงสาวคิดอยู่ในใจ ใบหน้างามสะบัดหนีจากภาพใบหน้าเฉยชาของเขา ริมฝีปากอิ่มเม้มแน่น แล้วเธอก็หยุดดิ้นรน ปล่อยให้ชายคนนั้นดึงร่างของเธอเข้าไปแนบชิดได้อย่างง่ายดาย เหนื่อยแล้วหรอคนสวย ว่าง่ายๆแบบนี้ดีแล้วจะได้ไม่เจ็บตัว เฮ้ย เขาอุทานขึ้นเมื่อไหร่นะถูกกระชากอย่างแรง พร้อมกับร่างบางในอ้อมแขนถูกดึงออกไป เฮ้ย แกมายุ่งอะไรด้วยวะ อยากมีเรื่องหรือไง กล่าวพร้อมกับส่งหมัดออกไป หากแต่มันกลับพลาดเป้า แล้วก็ถูกสวนกลับมาด้วยกำปั้นหนาหนัก ที่ทำให้เขาถึงกับต้องทรุดลงไปกุมเบ้าตาพลางร้องโอดโอย จับมันไว้สิวะ ยืนนิ่งกันอยู่ได้ คนเจ็บกล่าว หากแต่เพื่อนๆที่เหลือไม่มีสักคนที่กล้าขยับ เพราะนึกขยาดผู้ชายตรงหน้า ก็จากอาการของเพื่อนที่นั่งกุมเบ้าตาร้องโอดโอยอยู่นั่น แค่ดูก็รู้ว่าหมัดของหมอนั่นคงหนักน่าดู แล้วไหนจะดวงตาคมกริบที่จ้องอย่างกับให้ทะลุนั่นอีก ทุกคนต่างลงความเห็นตรงกันว่าอย่ายุ่งผู้ชายคนนี้เลยดีกว่า ไปกลับกันสักที ศีลกล่าว พลางดึงมือน้องสาวให้ก้าวออกจากร้านนั้น โดยไม่สนใจหญิงสาวอีกคนที่ยืนอยู่สักนิด แต่ศศิยาไม่รอช้า หญิงสาวรั้งแขนเพื่อน ให้ก้าวตามกันออกมาจากร้านนั้นอย่างรวดเร็ว พราวไปรถพี่ศิลป์เถอะ ทิ้งรถไว้ที่นี่แหละ พรุ่งนี้ค่อยมาเอานะ ศศิยากล่าว พลางดันร่างเพื่อนให้ก้าวขึ้นรถพี่ชาย แต่พราวเพชรกลับขืนตัวไว้ ฉันกลับเองได้นะสิ เธอกลับไปกับพี่เธอเถอะ ได้ไงล่ะ เผื่อพวกนั้นมันกลับมาอีกจะทำยังไง ไปด้วยกันนี่แหละพราวอย่าดื้อน่ะ แต่ถ้าเขาอยากจะกลับเองก็ปล่อยเขาเถอะนะสิ ชายหนุ่มขัดขึ้น ทำเอาน้องสาวของเขามองอย่างขัดใจ งั้นสิจะนั่งไปกับพราวเอง ไม่ต้องหรอกสิ เราจะกลับบ้านเลย สิก็กลับเถอะนี่ดึกมากแล้ว เออ ก็ได้ก็ได้ ดื้อเหลือเกินเพื่อนฉัน ไว้เจอกันนะ จ้าพรุ่งนี้เจอกัน หญิงสาวกล่าว แล้วเดินไปที่รถ เพียงครู่เดียวก็ขับออกไป พี่ศีลขับรถตามพราวเขาไปหน่อยได้ไหม สีเป็นห่วง ไม่รู้ว่าเมาหรือเปล่า แถมเขายิ่งมีเรื่องที่บ้านอยู่ด้วย ศศิยาเอ่ยกับพี่ชายเสียงอ่อน นึกกลัวว่าพี่ชายจะบ่นและไม่ยอมทำตามที่เธอขอร้อง หากแต่ชายหนุ่มกลับพยักหน้ารับคำและออกรถ ขับตามหลังรถของพราวเพชรไปอย่างง่ายๆ แล่นไปได้เพียงไม่กี่ช่วงตึก ชายหนุ่มก็ต้องจอดรถ เมื่อศศิยาร้องลั่น เพราะเห็นรถของเพื่อนตนจอดนิ่งอยู่ นั่นไงนั่นไง รถที่พราวจอดอยู่นั่น พูดจบ ร่างบางก็เปิดประตูรถแล้ว ก้าวลงจากรถ เดินไปที่รถเพื่อนอย่างรวดเร็ว โดยมีศิลป์ก้าวตามไปติดๆ พราวพราวเปิดประตูหน่อยพราว ศศิยาร้องบอกพลางเคาะกระจกรถรัว แต่แล้วก็ต้องใจหายวาบเมื่อคนเป็นเพื่อนเงยหน้าขึ้นมองทั้งน้ำตาอาบสองแก้ม ชายหนุ่มที่เดินตามมาก็ถึงกับนิ่งงันไปเหมือนกัน เพราะไม่เคยมีเลยสักครั้งที่เขาจะได้เห็นเพื่อนของน้องสาวคนนี้ร้องไห้ ในเมื่อเจ้าตัวมักจะทำเชิดหยิ่งเย็นชาอยู่ตลอดเวลา หรือไม่ก็เกรี้ยวกราดวีนแตกยังไม่ไว้หน้าใครยามไม่ได้ดังใจ พราวพราวเป็นอะไรจ๊ะบอกสีมาสิ ศศิยากล่าวร้อนรน จะว่ามีใครมาทำอะไรเพื่อนของเธอก็ไม่น่าจะใช่ เพราะเธอก็ตามมาติดๆ เปล่า เปล่าจ้ะ พราวไม่ได้เป็นอะไร พราวเพชรตอบพลางยกหลังมือขึ้นปาดน้ำตาอย่างลวกๆ แล้วหญิงสาวก็ชะงัก เมื่อดวงตาของเธอเหลือบไปสบประสานกับดวงตาคมเข้มของชายหนุ่มที่กำลังมองมา ไหนว่าจะกลับบ้านทำไมมาจอดรถอยู่ตรงนี้ล่ะ ศีลกล่าวเสียงเรียบ หญิงสาวได้แต่ก้มหน้านิ่ง สองมือกุมพวงมาลัยรถไว้แน่น อย่างคนทำอะไรไม่ถูก พราวจ๋า ถ้ายังไม่อยากกลับบ้านก็ไปค้างบ้านสีก่อนเถอะนะ อย่ามาอยู่อย่างนี้เลย มันอันตรายนะ ศศิยากล่าวอย่างเป็นห่วง พราวเพชรอ้าปากจะค้าน แต่ชายหนุ่มกลับเอ่ยขัดขึ้นเสียก่อน สีขับรถพาเพื่อนเราไปที่บ้านก่อนแล้วกัน มาจอดรถคุยกันแบบนี้ไม่ดีหรอก ชายหนุ่มกล่าวพร้อมกับดันร่างน้องสาวเข้าไปในรถของพราวเพชร ก่อนจะปิดประตูรถลง อย่างไม่ยอมปล่อยให้ใครมีโอกาสได้คัดค้าน แล้วร่างสูงจึงก้าวขึ้นรถของตนเองขับออกไป อ้าวกลับกันมาแล้วเหรอจ๊ะ นี่รู้ไหมว่าแม่เป็นห่วงนะ เด็กพวกนี้นี่ และนี่หนูพราวจะค้างที่นี่ใช่ไหมจ๊ะ มามาป้าสั่งเด็กจัดห้องไว้ให้แล้ว ไปลูกไปอาบน้ำอาบท่าพักผ่อนกันได้แล้ว คุณศศิผู้เป็นมารดาของศีลและศศิยากล่าว โดยไม่ได้เอ่ยถามสักคำว่าพวกเธอไปไหนกันมา และทำไมพราวเพชรถึงได้ตาบวมแดงก่ำราวกับเพิ่งร้องไห้อย่างหนักมาเช่นนี้ มือนุ่มอบอุ่นโอบไหล่กลมกลึงของหญิงสาวได้อย่างเอ็นดู ถึงแม้พราวเพชรจะเป็นเพียงเพื่อนลูกสาว แต่คุณศศิก็รักและเมตตาหญิงสาวไม่ต่างจากลูกแท้ๆอีกคนหนึ่ง เพราะเห็นหญิงสาวผู้นี้มาตั้งแต่เล็กแต่น้อย อีกทั้งคุณศศิรู้ถึงปัญหาของพราวเพชรเป็นอย่างดี จากการที่ลูกสาวของเธอมักจะเล่าเรื่องเพื่อนคนนี้ให้ฟังอยู่เสมอ หนูพราวอาบน้ำซะนะลูกแล้วก็นอนซะดึกมากแล้ว คุณศศิกล่าวพลางลูบศีรษะหญิงสาวอย่างอ่อนโยน คุณป้าคะ พราว หญิงสาวพูดไม่ออก สัมผัสเช่นนี้แหละที่เธอโหยหามาตลอด มันคงจะดีกว่านี้มากนัก หากผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าจะเป็นมารดาของเธอเอง หญิงสาวคิดแล้วน้ำตาที่เอ่อคลออยู่ ก็หยาดพลูลงมาจากดวงตาฉ่ำน้ำ เด็กขี้แยอย่าร้องไห้สิจ๊ะ นิ่งซะนะลูก ดูสิตาบวมแดงก่ำไปหมดแล้วนะ ผู้สูงวัยกล่าว ขณะรั้งร่างบางของหญิงสาวเข้าสู่อ้อมแขน มือนุ่มลูบหลังไหล่ให้อย่างปลอบโยน ภาพนั้นทำให้ศศิยาที่กำลังเปิดประตูเข้ามาหยุดชะงัก หันไปกระซิบบอกกับพี่ชายที่เดินตามหลังมาเสียงเบา เราปล่อยให้แม่จัดการก็แล้วกันนะพี่สินนะ ชายหนุ่มไม่เอ่ยตอบ ได้แต่ยืนมองนิ่ง มองภาพที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าด้วยความรู้สึกแปลกๆที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นี่เป็นอีกแง่มุมหนึ่งของพราวเพชรที่เขาไม่เคยเห็น แง่มุมของหญิงสาวอ่อนแอ บอบบาง ที่ดูเหมือนจะปริร้าวแตกหักได้อย่างง่ายๆ หญิงสาวที่ต้องการการปกป้อง ปลอบโยน ไม่ใช่ผู้หญิงเย็นชาหยิ่งยโส ที่เหมือนจะเหยียดทุกคน ดูถูกทุกอย่าง เช่นที่เขาเคยเห็นมา โธ่ ยายเด็กมีปัญหาเอ้ย ชายหนุ่มเอ่ยพึมพำกับตัวเองเบาๆ ว่าไงนะพี่ศีล ศศิยาเอ่ยถาม เมื่อได้ยินเสียงพี่ชายกล่าวอะไรบางอย่างที่เธอจับใจความไม่ได้ออกมา อะไร อ้อ เปล่าไม่มีอะไรหรอก ไปอาบน้ำนอนเถอะไปยายสิดึกแล้ว ว่าแล้วก็หันหลังกลับ เดินดุ่มๆตรงไปยังห้องนอนของตนเอง ทิ้งให้ผู้เป็นน้องสาวมองตามหลังอย่างงงๆ โปรดติดตามตอนต่อไป